สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เสรีพิศุทธ์ยินดีร่วมงานเพื่อไทย สอนก้าวไกลต้องยอมรับ เพราะรวมเสียงข้างมากไม่ได้ ชี้ปฏิพัฒน์ยังไม่ต้องลาออก รอศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรค ปมแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ก่อน เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ให้สัมภาษณ์หลังพรรคเพื่อไทยเตรียมจับขั้วพรรคการเมืองใหม่เพื่อตั้งรัฐบาล โดยไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลว่า ตนยืนยันพร้อมจะทำงานร่วมกับพรรคเพื่อไทยต่อไป ส่วนพรรคเพื่อไทยจะจับขั้วกับพรรคการเมืองใดนั้น ขณะนี้ยังไม่ได้รับแจ้งข่าว หรือการประสานงานมา อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้ตนเคยแสดงจุดยืนไปแล้วว่า สามารถทำงานได้กับทุกพรรคการเมืองยกเว้นกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่การรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยนั้น ต้องให้เกียรติฐานะแกนนำ เมื่อถามว่ากรณีที่พรรคก้าวไกลต้องกลายเป็นฝ่ายค้านมองว่าสถานการณ์การเมืองจะรุนแรงหรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่า เชื่อว่าจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้น ทั้งนี้ในทางกฎหมายไม่มีบทบัญญัติใดกำหนดให้พรรคที่ชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่งต้องได้เป็นนายกรัฐมนตรี หรือเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ที่ผ่านมาพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลได้ ต้องรวมเสียงข้างมากให้ได้ เมื่อพรรคก้าวไกลไม่สามารถรวบรวมเสียงได้ก็ต้องยอมรับ เมื่อถามกรณีนายปฏิพัฒน์สันติพาดา รองประธานสภาคนที่หนึ่ง ต้องลาออกจากตำแหน่งหรือไม่ หากก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่า ไม่จำเป็นต้องลาออกตอนนี้ เพราะพรรคก้าวไกลยังมีประเด็นที่ถูกร้องเรียนเรื่องการล้มล้างการปกครองในรัฐธรรมนูญ หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าผิดและยุบพรรคก้าวไกล นายปฏิพัฒน์ในฐานะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล ต้องพ้นตำแหน่งไปตามรัฐธรรมนูญ ดังนั้นการลาออกตอนนี้หรือไม่ยังไม่จำเป็น ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ